สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ สวัสดียามเย็นวันนี้มาเป็นพระขุนแผนพรายกุมารรุ่นแรก พระอาจารย์อดิเรกนะครับ แล้วก็พุทธาภิเษกโดยนะครับเกจิชื่อดังมากมายพี่นะ เช่นหลวงปู่มหาศิลา พระอาจารย์ต้อมนะฮะ แล้วมวลสารต่างๆ จากพระเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยชื่อดังพี่นะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับนะ มีทั้งนะฮะรายการพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็พิมพ์เล็กนำฤกษ์นะฮะมาแบ่งปันให้พี่ๆในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะฮะสำหรับนะสายชอบนะพระผงนะฮะ พระขุนแผนพรายกุมารนะครับนะมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะฮะ บอกเลยว่าวันนี้ทีเด็ดนะครับทีเด็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยแล้วกันนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ มาครับรายการแรกกันเลยครับ รายการที่หนึ่งฮะ รายการที่หนึ่งครับ รายการนี้เป็นเนื้อดินเผานี่ครับ เลข code number หมายเลข4นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาสวยๆครับนี่ฝังพลอย เต็มสูบนี่ครับฝังพลอยเต็มสูบนะครับรายการนี้แบ่งปันราคาเดิมพี่ชายนะครับแบ่งปันที่350 บาทนะครับแบ่งปันให้ที่350 บาทครับพี่ชายเนื้อดินเผาเลข code number หมายเลข4ฮะฝังพลอยเต็มสูบฮะ ต่อมาครับรายการนี้มาเป็นเนื้อเกสรขมิ้นหรือเปล่านะฮะเลข code number 98นะครับฝังพลอย8 7สีฮะอันนี้ฝังพลอยนะฮะรอบนะครับรายการนี้นะพี่ชายนะครับรายการที่2รายการนี้แบ่งปันที่300 บาทนะครับแบ่งปันที่300 บาทพร้อมจะส่งฟรีพี่นะครับรายการที่2ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายเป็นรายการที่3นะครับ ต่อมาครับรายการที่3ครับรายการนี้เป็นไม้ครับเป็นรายการไม้มงคลครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับรายการนี้ไม้อะไรนะครับรายการนี้เป็นเนื้อไม้ขนุนนี่ฮะโอ้โหนะเลข code number 20ครับไม้ขนุนแกะสลักฮะ นี่ดูยันด้านหลังนะฮะสวยๆพี่ชายนะรายการนี้ไม้ขนุนแบ่งปันที่300 บาทนะครับแบ่งปันที่300 บาทครับพี่ชายรายการที่3ต่อมาครับรายการที่4เลข code number 69นะครับรายการที่4เลข code number 69ครับรายการนี้เป็นเนื้อไม้สักทองฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเนื้อไม้สักทองนะครับรายการนี้สวยๆเลข code number หมายเลข69ครับ300 บาทนะฮะเช่นเดียวกันพี่ชายนะครับ นี่ฮะ ถ้ายกคู่นะครับผมให้500พี่ชายนะฮะยกคู่ผมให้500นะครับ ต่อมาครับเนื้อรายการ top อีกหนึ่งเนื้อครับรายการนี้เป็นเนื้อพิเศษเลยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อหินพระธาตุพันปีครับเนื้อหินพระธาตุพันปีนะครับนะเลข code number 53ครับรายการนี้ห้ามพลาดเลยพี่เนื้อหินพระธาตุพันปีรายการนี้ผมขอที่400 บาทนะครับรายการนี้ขอที่400 บาทพี่ชายรายการที่5ครับ ต่อมาครับรายการที่6ครับรายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อผงเกสรมหาเสน่ห์ฮะเลข code number หมายเลข98รายการนี้ฝังตะกรุดเงินแท้3ดอกฮะ รายการนี้ผมขอที่300ครับพี่ชายนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพลายทูโทนนะครับนะขาวดำครับนะหลังฝังท้าวเวสสุวรรณเลข code number หมายเลข97ครับรายการนี้ผมขอที่280 บาทครับนะรายการที่7นะครับ ต่อมาครับรายการที่8อีกหนึ่งรายการ top นะฮะอีกหนึ่งรายการ top เลยพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อ จินดามณีณหน้าเงินติดแผ่นเงินแท้หลังฝังเม็ดอุ เลข code number 69ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีณหน้าเงินครับ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับเนื้อจินดามณีณหน้าเงินนะครับรายการที่8ต่อมารายการที่9ครับรายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อผงเกสรมหาเสน่ห์ณหน้าเงินติดแผ่นเงินฝังเม็ดนะครับ เลข code number 94ครับรายการที่ผมขอที่350 บาทนะครับรายการ top นะฮะขอ350 บาทครับพี่ชายรายการที่8 9ครับ ต่อมารายการที่10ครับรายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อว่านสาวหลงนะครับนะณหน้าเงินนะครับหลังฝังเม็ดอุเลข code number 79รายการนี้แบ่งปันที่350 บาทแต่ถ้าพี่ๆยกคู่นะครับเอาไปพี่ชายนะครับขอที่550 บาทนะครับขอที่550 บาทยกคู่กันได้เลยนะครับสวยๆนะครับ ต่อมาครับรายการที่11ครับ รายการที่11รายการนี้นะฮะโอ้โหนะบอกเลยว่ารายการนี้ติดแผ่นยันได้สวยจริงครับรายการนี้เนี่ยฮะปั๊มนะปั๊มยันนะครับปั๊มยันติดจีวรเต็มสูบฮะนี่ สวยๆครับสวยๆนะเลข code number นะครับหมายเลข26ครับเลข code number หมายเลข26ครับ นี่ฮะ โอ้โหสวยๆนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่350 บาทนะครับ350 บาทครับพี่ชายรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับรายการที่12รายการนี้เป็นหน้ากากเงินแท้รายการนี้เป็นเนื้อว่านสาวหลงหน้ากากเงินแท้เลข code number หมายเลข4ตัวเดียวหลักเดียวหน้ากากเงินแท้ผมขอที่400 บาทเท่านั้นผมขอที่400 บาทเท่านั้นพี่ชายเหลือเพียงแค่องค์เดียวองค์สุดท้ายแล้วนะครับรายการที่12 ต่อมารายการที่13กับ14ครับรายการนี้รายการที่13มาเป็นเนื้อกระเบื้องดินเผาสีม่วงกับเนื้อกระเบื้องดินเผาสีฟ้าครับรายการที่13 14องค์ละ300บาทจับคู่กันผมคิดเพียงแค่500จับคู่กันผมคิดเพียงแค่500บาทครับรายการที่13กับ14ฮะ มาครับพี่ชายรายการที่15จะมาเป็นพิมพ์เล็กนะฮะ15จะมาเป็นพิมพ์เล็กพี่ชายนะครับสวยเหมือนกันนะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพลายสายลุงนะครับ ฝังตะกรุดเงิน1ดอกนะครับนะนี่ผงพลายสายลุงฝังตะกรุดเงินแท้1ดอกรายการนำเลิกพี่ชายเลขโค้ดนัมเบอร์69นะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆที่220นะครับแบ่งปันให้220บาทนะครับนะพิมพ์เล็กนะพี่ชายนะจะสวยมากนะครับ รายการที่16ครับรายการที่พายเนื้อพลายสายลุงนะนำเลิกเลขโค้ดเบอร์30ฝังตะกรุด3กษัตริย์นะฮะองค์นี้ผมให้ที่250บาท รายการนี้ตะกรุด3กษัตริย์นะพี่นะขอ250บาทรายการนำเลิกพี่ชายนะครับรายการที่16ต่อมารายการที่17ครับรายการนี้เนื้อผงเกสรมหาเสน่ห์หลังฝังปลักขิกฮะหลังฝังปลักขิกเลขค้นเบอร์28นะฮะพี่ดูวิทาเสกอ่ะนี่ฮะพระอาจารย์สุรศักดิ์นะพระหลวงพ่อเกาะนะครับศิษย์หลวงพ่อกวยฮะหลวงพ่อสมหวังพระอาจารย์อนุชานะครับนี่ฮะ หมู่เยอะเลยนะครับน่าเยอะเลยนะครับนี่ฮะ รายการนี้นะฮะฝังปลักขิกขอที่220บาทครับรายการที่17ฮะ ต่อมาครับรายการที่18พี่ชายรายการนี้นะครับเป็นฝังตะกรุด3กษัตริย์3ดอก รายการนี้เอาไปพี่เลขค้นเบอร์58ขอที่200บาท ขอที่200บาทครับพี่ชายรายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19ครับ รายการที่19รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีหลังฝังตะกรุด3กษัตริย์เลขค้นเบอร์68ครับนี่ฮะเนื้อจินดามณีรายการนี้ตะกรุด3กษัตริย์ขอที่250บาทขอที่250บาทครับพี่ชายรายการนี้นะครับ รายการที่19ต่อมาครับรายการที่20ครับ รายการที่20ครับรายการนี้นะครับไม่ใช่พี่ รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาฝังพลอยคู่นะครับเนื้อดินเผาฝังพลอยคู่ครับนี่ดินเผาท่าสะแบงเลขค้นเบอร์51ครับ รายการนี้ขอ250บาทพี่ชายรายการที่21นะครับนี่ฮะสวยๆ มาครับรายการที่ 22 รายการที่ 22 รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีมหาเวทครับ หลังฝั่งพระพุทธชินราชนะครับนี่หลังฝั่งพุทธชินราชครับขอที่250 บาทครับเลขค้นเบอร์หมายเลข56ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข56ครับรายการ22ขอที่250 บาทครับเนี่ยฮะ ต่อมาครับรายการสุดท้ายของ EP เย็นนี้ฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีหลังฝังพระปิดตรามหาลาภนี่เลขค้นเบอร์หมายเลข27ครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข27ครับรายการนี้ผมขอที่250 บาทเช่นเดียวกันครับนะไม่มีจะพูดนะพี่นะรายการนี้รายการพิเศษฮะฝังนะฮะแต่ละองค์ที่ฝังพระพุทธราชฝังพระปิดตาฝังท้าวเวสสุวรรณฮะ นี่ฮะเอาไปพี่ชายนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันมาที่พี่นะเย็นนี้นะครับนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ